นรชาติวางไว้ ไม้ สิ้น ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา สิ่ง ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกา รวยจนไม่ใช่กรรมพันธุ์เงินใครเงินมันไม่เคยไปอิจฉา เงินทองไม่ใช่ศักดิ์ศรีวัดชั่ววัดดีอยู่ที่สู้ปัญหา เวลาพิสูจน์ค่าของคน ดีเลวไม่ได้เกี่ยวกับจนถึงแม้ขัดสนแต่ไม่จนปัญญา นรชาติวางวายมาไล่สิ่ง ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกา ลาเป็นมันต้องไหวทวนน้ำการงานลุยทำไม่รอวาสนา เวลาไม่เคยคอยใครนั่งรอท้อใจไม่ช่วยอะไรขึ้นมา หันหลังให้กับความเกียจคร้าน หันหน้าให้กับความขยันไม่ช้าไม่นานสวรรค์คงเมตตา คิดดีก็ต้องได้ดี คิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี คิดดีก็ต้องได้ดี คิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี ลาเป็นมันต้องว่ายทวนน้ำการงานลุยทำไม่รอวาสนา เวลาไม่เคยคอยใครนั่งรอท้อใจไม่ช่วยอะไรขึ้นมา หันหลังให้กับความเกียจคร้าน หันหน้าให้กับความขยันไม่ช้าไม่นานสวรรค์คงเมตตา นรชาติวางวายมาไล่สิ่ง ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ใน โลกา
ต้องกลับพื้นที่เข้าสู่ภาวะปกติก่อนนะคะ เมื่อกี้ต้องจับไว้นะคะ แทบสั่นสะเทือนนึกว่าแผ่นดินไหวนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการแสดงชุดนรชาติจากโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะ ลูกเดี๋ยวรอแป๊บนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญ